วันนี้มาที่ไหนครับเด็กจิ๋ว
ร้าน ร้าน GoMango
มีอะไรกินบ้างครับแคมูล
มีเป็นไอ้แบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
ใส่ ส้มโออ่ะ ไม่รู้ สาคู เออ เป็นสาคู
นี่ร้านของใครนะแคมูล
บอยปกรณ์
ฮะ
บอยปกรณ์ แล้วก็
เคฟเหรอครับ
เครป แล้วก็ mango trio มีสาคู chewy ball mango pudding แล้วอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
คิมบูเล่
อันนี้ crème brûlée อันนี้เป็นโมจิ เอาอะไร
โมจิ
โมโม่
ไม่ใช่
โมจิเอาโมจิ
เอาโมโม่ได้ไหมคะ
แม่คิดว่าอันนี้น่าสนใจ อันเนี้ย
มันคือร้านแคมูล
มันคือมันเป็นอะไรบ้างพุดดิ้งเหรอ
มันมีพุดดิ้งแล้วก็สลัดแก้วมี chewy ball ด้านล่างก็เป็นมะม่วงปั่น
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นสลัดแก้ว
สาสาหร่ายแก้ว
สาหร่าย
อ๋อ โอเค อ่ะอันนี้ชิมแล้วมะม่วงปั่นจะเอาด้วยไหม ไม่เอา เอาอันเดียว
สาหร่ายแก้ว ผัดกันพูดหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งร้อยกันไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ถ้าลงท้ายด้วย
ไม่มีไม่มีสลับกันไปเฉยๆ
ค่ะต้องมีสิคะ
ทำไมอะ
ถ้า
แล้วมันจะสนุกอ่ะลูก
คะ
น่าแคมูลเล่นด้วยถ้าลงท้ายด้วย เอ่อสาม หรือ เจ็ด สามหรือเจ็ดนะคะให้พูดว่าผู้เล่หนึ่ง
สอง
คูเล่
สี่
งง
ห้า
หก
ผู้เล่
แปด
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
เอ็ด
สิบสอง
ผู้เล่
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
เจ็ด
ผู้เล่สิคะ
ทุเล่
สิบ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ทุเล่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ฮูเล่
ยี่สิบแปด
เก้า
แล้วถ้าเกิดสามสิบอ่ะ
นี่ต้องฮูเล่
อ๋อสามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
ฮูเล่
สามสี่
สามห้า
สามหก
ฮูเล่
สามแปด
เก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด
สี่สอง
ฮูเล่ ต้องเร็วนี้ยังไงคะ
เร็วๆหน่อยดิ
คุเล่
สี่สี่สี่ลูก
เฮ้ยสี่สี่
ฮูเล่ทำไมเรา
สี่สี่ เอางี้แข่งกันนะหนึ่งถึงยี่สิบดีกว่าหนึ่งสองสามแม่พร้อมกัน
แล้วจะชนะเมื่อไหร่คะ ฮะ
ถ้าไม่ใครใครถึงก่อนคนนั้นก็ชนะไง
หนึ่งยี่สิบ
ถ้าเกิดใคร อืม ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเร็วเร็ว ฮะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ไม่ได้
ฟ้ามั่วน่ะมันไม่มันไม่บางคำมันไม่ออกมาเป็นตัวเลขอ่ะ
ทำไมนะ เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เอออ่ะอ่ะงั้นป้าแข่งกับพิมพ์
เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
<laughs> แพ้แล้ว
อะไรก็เปล่าเสียง แบบเนี้ยใครจะไปรู้ล่ะ
อ่ะก็ป้า นับเป็นภาษากาตาร์
ไม่ได้ ต้องเป็นภาษาหนึ่งสองเอางี้งั้นใครถึงที่หลังคนนั้นชนะ
ได้
หนึ่ง
หนึ่ง
เห็นมือนะ อืม ได้เหรอ
ทำมืออย่าอ่อยสิคะ
งงอ่ะ
ทำมืออย่าอ่อยสิ
นึกนึกไม่ทันงง เมื่อไหร่มันจะเสร็จอะคะ
ถ้าไม่มีใครยอมก็ไม่เสร็จ
อ่ะไหนอะ ป๋าไหนคะวิธีไหนคะ ไหนคะ
ทำไม บ้านทำไมล่ะ
คิดนานว่าแต่แม่ป๋า จะมาถึงนี่อยู่แล้ว
พี่โกงไม่ได้
ป๋าอย่าแพ้นะคะ ป๋าแพ้ลูกแล้วค่ะ
พี่โกง
แค่มือที่มันเย็นเดือดร้อนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเย็นมั้งเย็นหรือร้อนคะเนี่ย
<laughs>
เย็นทำไมอ่ะ
โอเคถ้าร้อนไม่กินค่ะ
มาแววอ้าว
เย็นไหมคะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ลงวันหลัง
อู้ เย็นเย็นแสบมือเลย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมอร่อยอร่อย
นี่ขอปลากินบ้างเลยคะ
แป๊บนึงค่ะหยิบช้อนเลยค่ะ
อุ้ยโอ้โหล่วงหมดเลยพิมพ์จ๋าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ ล่วงหมดเลยเสียดาย
มันมีใหญ่ด้วย ระวังใหญ่
เหมือนสาคูอันนี้ส่วนอันนี้สาอะไรนะสาหร่ายแก้วเหรอที่เขาบอก อืม
เหมือนไม่คอลลาเจนป่ะ
ไม่เหมือนอันนี้มันกรึบกว่าเยอะเลย คอลลาเจนไม่กรึบเท่านี้ แต่มันจืดอ่ะ ต้องกินกับน้ำน้ำมะม่วง อะไรติดลูกเช็ดเลย อ๋อนี่แม่เห็นแล้วมันเป็นใยมะม่วง
อืม เป็นเมนูที่แปลกมากไม่เคยกินมาก่อนครับมัน
อืม
แต่ไอ้พุดดิ้งอ่ะอร่อย
เนี่ย เขาบอกสาหร่ายแก้ว มันกรึบเดี๋ยวดังกรึบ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 เลยลูก
นะคะ
อ่ะรสชาติมะม่วงปั่นอร่อยนะ
มีไข่มุกขาวด้วย
ใช่ใช่เป็นเหมือนบัวลอยอะค่ะ